เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ BMW X1 คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ที่รั่วนะคะ แล้วก็แผงแอร์พร้อมกับตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้าน anurakair ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ BMW X1 ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถฝั่งคนขับอยู่ที่ 9 องศานะคะ ฝั่งคนนั่งอยู่ที่ 10 องศานะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 34-35 องศานะคะ ค่าการทำงานต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ปกติค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน 250 หรือว่าเที่ยงวันนะคะ แผงแอร์ด้านหน้าก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือแผงแอร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะ พร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ตัวแผงแอร์ก็จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของสายน้ำยาแอร์นะคะ เราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ จัดการเปลี่ยนลูกยาง O-ring ใหม่ให้นะคะ ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะคะ คอมทำงานนะคะ ตัวคอมแอร์ก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ พัดลมทำงานนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้นะคะ ตัวกรองแอร์ก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตัว expansion valve ที่อยู่ด้านในตรงนี้ก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ที่รั่วนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ Denso นะคะ เป็นของตรงตามรุ่นตรงตามสเปคเลยนะคะ ตัวหน้าปัดต่างๆ ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้นะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งอยู่ที่ 9 องศาเท่ากันนะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกนะคะ หรือว่าอุณหภูมิ 26-28 องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ เก็บรายละเอียดหลังจากถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินก็ออกปกตินะคะ ไฟหรี่นะคะ เรามาลองเทสวิทยุกันนะคะ
เหลือที่ พูดเรื่องหัวล้านนี่สุดจะสรรมากมีพลาน หล่อดีนัก
ลดเสียงเบาเสียงได้นะคะ
ใกล้จะหมดแล้วก็เลยรีบสั่งมาก่อนก็มีปัญหาสุขภาพและ เบาหวานนะฮะความดันไขมันในเลือดสูง นะครับ
ลดเสียงเบาเสียงได้นะคะ
นะฮะขอบคุณไปยังเหมือนคนแก่ทั่วไปนี่แหละนะครับ แดงนะฮะ
เปลี่ยนคลื่นได้นะคะ
ของดีเจสุนทรวัฒน์นะครับ
หน้าปัดต่างๆก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ การปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝาค่ะ น้ำทิ้งแอร์หยดดีนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงเมื่อหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดียิ่งขึ้นค่ะ รถ BMW x1 เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ อุณหภูมิภายในรถฝั่งคนขับอยู่ที่ 48 องศานะคะ ส่วนฝั่งคนนั่งอยู่ที่ 49 องศานะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 34-35 องศานะคะ
ลงไปอะไร โลก
ตั้งค่าความเย็นอยู่ที่ 16 องศานะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ หรือว่าตั้งพัดลมเป็นออโต้นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 138266 นะคะ หรือ 138,266 กิโลเมตรนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินก็ออกปกตินะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ฝั่งคนขับอยู่ที่ 49 นะคะ ฝั่งคนนั่งอยู่ที่ 47 องศานะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดแอร์ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ภายในรถค่อนข้างร้อนเลยนะคะ ตอนนี้เราปิดแอร์นะคะ เพื่อเช็คตัวฮีตเตอร์นะคะ ตอนนี้คนขับขึ้นมา 50 องศานะคะ คนนั่งขึ้นมาที่ 48 องศานะคะ ตามช่องลม เช็คช่องลมนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะคะ
เปิดได้เลยค่ะ
เรียนแต่ เป็น ผ้านะ ผ้าผ่า ขึ้นนะ
ตอนนี้นะคะเราเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะคะ อุณหภูมิจาก 40 กว่าๆนะคะ หรือว่า 49 นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิฝั่งคนขับก็ลงมาที่ 25 นะคะ คนนั่งลงมาที่ 31 องศานะคะ ในส่วนของค่าการทำงานนะคะ ฝั่งด้านโลนะคะ จะเห็นว่าเข็มด้านสีน้ำเงินนะคะ จะสูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 50 ได้นะคะ โดยปกติจะต้องไม่เกิน 40 นะคะ ตอนนี้เราเติมน้ำยาแอร์เข้าไป 5 ขีดได้นะคะ อุณหภูมิฝั่งคนขับลงมาที่ 15 องศา ฝั่งคนนั่งลงมาที่ 18 องศานะคะ จาก 49 แล้วก็ 47 องศานะคะ
ไอ้เขาเดี๋ยวเราออนมาเริ่มเนาะ
ตอนนี้นะคะเราลองเร่งเครื่องดูนะคะ อุณหภูมิฝั่งคนขับลงมาที่ 11 องศา ฝั่งคนนั่งลงมาที่ 13 องศานะคะ ค่าความร้อนตอนนี้อยู่ที่ 250 นะคะ เราเปิดฝากระโปรง
เราติดต่อตากแอร์
เร่งเครื่องกันอยู่ในร่มนะคะ
อย่างนี้ ต่อแอร์พี่อยู่ในสภาพเนี่ยพี่คิดว่าพี่ขับไปสักกี่กิโลมันจะเย็น นะ เนี่ยผมบอกว่าแล้วมันเป็นพวกนี้เขาบอกเอามาคุยอย่างนี้เจ้าของรถ ที่ตามเขานะ แล้วก็ อันนี้เขาเร่งได้แล้ว
เดินเบานะคะ
11 คุยเรื่องไปแล้วว่า
เดินเบานะคะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ขึ้นมาที่
ประสิทธิภาพของรถ
12 กับ 13 แล้วนะคะ
ประสิทธิภาพของมัน
เดี๋ยวเรามาเช็ควิทยุกันนะคะ
ประเด็นเด็ด Bilingual Book Club.
เปลี่ยนคลื่นได้นะคะ
Aesop's Fables, The Bullfrog and the Ox.
นิทานอีสปเรื่อง อึ่งอ่างกับวัว
ลดเสียงเบาเสียงได้ปกตินะคะ
Once there was an ox who came down to
ที่ มีต้นกกขึ้นเต็มไปหมด
In the pool, many young As the ox splashed heavily into the water,
ขณะที่วัวเดินย่ำลงไปในน้ำ
he stepped on many young bullfrogs,
ลดเสียงเบา เสียงที่พวงมาลัยได้นะคะ
crushing them.
เหยียบลูกอึ่งอ่างตายไปหลายตัว
เปลี่ยนคลื่นได้นะคะ
One young survived to his
ก็ตาม อึ่งอ่างตัวหนึ่งรอดตายมาได้ มันจึงรีบกระ
Oh, mother, said the young bullfrog, when we were playing in the pool, a very big
ไฟหรี่ออกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ตัวที่ ปิดเปิดลมภายนอกนะคะนี่นะคะ
น้ำลอยกว่านี้อีกจ้า ลูกอึ่งอ่างตอบ
จะเห็นนะคะว่าถ้าเรากดนะคะ ไฟสีเขียวก็จะดับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นลมภายนอกที่เข้ามานะคะ กดอีกทีหนึ่งถ้ามีไฟสีเขียวขึ้นก็แสดงว่าเป็นลมที่วนอยู่ภายในรถนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คลมเป่าเท้ากันค่ะ ลมเป่าเท้าออกนะคะ ลมไล่ฟ้าหรือว่าลมด้านบนตรงนี้ก็ออกนะคะ นี่นะคะ กระจกข้างพับเก็บได้ทั้งสองฝั่งนะคะ
ถ่ายเก็บประวัตินะคะ ภายในรถนะคะ ก่อนที่ช่างจะลงมือหรือหน้าปัดนะคะ ก็จะเจอตรงนี้นะคะ คือปุ่ม ใกล้ๆที่สตาร์ทรถนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นแถบสีขาวๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ไล่ลงมานะคะ ก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ นี่นะคะ มันจะเห็นเป็นสีขาวๆนะคะ ก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือด้านล่าง control สวิตช์แอร์นะคะ เป็นแถบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบ จุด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 ออกมาแบบนี้นะคะ
เซตอะไหล่ของรถ BMW x1 นะคะ คันนี้นะคะหลักๆเลยก็จะเป็นตัวตู้แอร์เก่าที่รั่วนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของใหม่นะคะ ของใหม่เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซ่นะคะ เป็นของแท้นะคะ ตรงรุ่นตรงตามสเปคเลยนะคะ ตัวตู้แท้นะคะ ก็จะมีตัวฟองน้ำต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆมาให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว expansion valve นะคะ ตัวนี้ก็เลือกใช้ของมาตรฐานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ แล้วก็จะมีแผงแอร์นะคะ ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ แล้วก็จะมีกรองแอร์นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ BMW x1 ค่ะ หลังจากที่เรายกหน้าปัดออกนะคะ ก็จะเจอกับตู้แอร์ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ รถ BMW x1 นะคะ ยกตู้แอร์ออกมานะคะ ตัวตู้แอร์นะคะ ก็จะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการนำตู้แอร์ออกมาค่ะ เซตอะไหล่เก่าของรถ BMW x1 นะคะ
เยอะแยะเลย ได้
หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวตู้แอร์นะคะ ที่รั่วนะคะ พร้อมกับตัว Expansion Valve ตัว Expansion Valve ตัวนี้นะคะ เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ แล้วก็จะมีชุดฟองน้ำนะคะ ที่เปลี่ยนใหม่ให้ นี่ก็จะเป็นตัวของเก่านะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนลูกยางโอลิงใหม่ให้นะคะ ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไรนะคะ แล้วก็แผงแอร์นะคะ พร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็จะมีกรองแอร์อีก1ชิ้นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ BMW x1 นะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ BMX นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ล้างทำความสะอาดชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ BMW x1 นะคะ
ส่งของกับบัตร เมาเหล้าเลยหัวหน้างวน
ล้างระบบภายในสายน้ำยาแอร์สายเล็กนะคะ
เปิดปิดเลย เดี๋ยวผมหาขายบ้านหน่อยวะเอาแล้วถุงเอากันเลยไป เดี๋ยวมันเริ่มมีละ มาแล้วเขาไล่ลงเลย มือ ไม่พอ
นี่ก็จะเป็นน้ำที่เราล้างระบบออกมานะคะ รถ BMW x1 นะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ
แม็กฉีดอันนี้ถ้าแม็กฉีดอันนี้ฮะไปแม็กฉีดจี๊ดจี๊ดเลย เออ ไปแม็กฉีดจี๊ดจี๊ดเลย เออ ถอดเสื้อถอดเสื้อ ถอดเสื้อก่อน เออถอดเสื้อแรก ครับ จะโต๊ะขนาด เสื้อกับแม่ ไม่ดี เออว้าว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  ออกมาจาก
ตู้แอร์ใหม่ของรถ BMW x1 นะคะ ตัวตู้แอร์ใหม่เราก็ต้อง QC กันก่อนที่จะประกอบลงรถนะคะ ตู้แอร์ก็ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ
ช่างจัดการประกอบตัวตู้แอร์นะคะของรถ BMW x1 เรียบร้อยนะคะ ประกอบลงเปลือกตู้แอร์นะคะ ตัวฟองน้ำนะคะ ช่างก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นฟองน้ำเก่านะคะ ที่ มีการเริ่มยุ่ยสลายแล้วนะคะ พอใช้งานมานานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือกรองตู้แอร์นะคะ เป็นพลาสติกนะคะ ก็ จะเห็นคราบนะคะ สีขาวๆเกาะเต็มแล้วนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวฟองน้ำใหม่นะคะ ที่เราติดตั้งหรือว่าเปลี่ยนให้นะคะ จุดนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวฟองน้ำ นี่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการยกตู้แอร์ประกอบลงรถได้ค่ะ
รถ BMW x1 นะคะ ดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ
ช่างยกตู้แอร์ประกอบลงรถนะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการประกอบตัวหน้าปัดตัวอื่นต่อค่ะ
หลังจากที่เราจัดการประกอบภายในรถเรียบร้อยนะคะ ก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ
เป่าฝุ่นความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ รถ BMW x1 ตัวแผงหม้อน้ำสะอาดนะคะ เป่าเศษ ใบไม้ต่างๆนะคะ ออกให้นะคะ ภายนอกนะคะ ช่างก็ลงมือนะคะ ประกอบแผงแอร์ลงรถค่ะ
มันยกหน่อย ไว้
รถ BMW x1 นะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการอบโอโซนฆ่าเชื้อภายในรถให้อยู่นะคะ